ชื่อว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญนะครับ บางท่านก็อาจจะเคยมานะครับบางท่านก็อาจจะเคยผ่านนะครับ ตรงจุดที่ถ้าเราเข้าไปประเทศกัมพูชาที่ช่องจอมนะครับ ตรงนั้นป่าตรงนั้นก็จะเป็นป่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแต่ เราวิ่งเล่นในป่า ผมอยู่ช่องจอมนะครับช่วงคอมมิวนิสต์นะมันจะมีการยิงกันฆ่ากัน ผู้ใหญ่บ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่า ใครเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องระวังมันระมัดระวัง <laughs> เพราะจะตายเป็นไข้โพกตายก่อนนะครับ ช่วงนั้นก็วิ่งหลบลูกปืนใหญ่นะครับแต่ก็มีก็เรียกว่ามีความสุขที่อยู่ใน บ้านเกิดของตัวเองนะครับถึงจะทุกข์บ้างเสี่ยงบ้างมันก็ยังมีความสุขนะครับอยู่ในใจอยู่นะครับ ก็ ในช่วงนี้พร้อมกันหรือยังครับ เขาเรียกผมเคสนะครับฝรั่งก็เรียกนะ แต่คนที่บ้านเขาเรียกผมเขียดนะครับ <laughs> ครับ ก็มีอะไร สอบถามนะ
พันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญนะคะโดยเฉพาะคุณเคสนะคะ ที่ได้มาแนะนำเราแล้วก็จะเป็นผู้นำทางเราขึ้นไปชมนะคะ
กล้วยไม้เขาจะ มีทั้งสิงโตมีทั้งช้าง
ว้าว
เสืออย่างนี้นะครับกล้วยไม้
อุ้ยถ่ายรูปตากล้องมาด้วย
อันนี้ยังไม่สุกมันยัง
อันนั้นกล้วยไม้พันธุ์ดูไบมีแต่ใบ ดูใบ ดูแต่ใบบอกจอย
จะมีต้นพระพลา ภาษาลาวบักค้อม พระพลา ผลเขาเอาไปทำเป็นลูกกระสุนใส่ไม้ไผ่ป้องป้ง
อ๋อภาษาเขมรเขาเรียกกระพลัวหรือเปล่า
ก็นี่แหละครับ
กระเปลียกระเปลีย
ครับ
ใส่กระพลัว
ครับอันนี้ก็เหมือด ต้นเหมือดผล
หวน
หมายถึงเรารอให้มันไหลลงมา
ครับ อันนี้ก็
ฮะอ้าวหนอนเหรอคิดว่าใบ
ก็บอกว่าหนอนบอกว่าหนอน
อิ่มตัวแล้วเขาจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วนะครับ
เอง
คนโบราณ
เหมือนต้นนั้นนะคะ
อันนี้คอยน้ำเพราะมันอยู่ในป่ามันแตกต่าง
ต้นนั้นนะคะ ต้นอะไรนะ ดำสนายนะมันต้น
ต้นอะไรนอเดิมสนาย
มันดำสนาย
ไม่ว่าจะเข้าป่าไป
อย่าไปอยู่กับฉัน ที่เป็นสเก็ต
มันไหลไป อำเภอห้วยทับทันนะครับตกที่ลำห้วยเลย
เพื่อนดูกระเมนไหมเนี่ย
เดินกี่วันถึง
มันอยู่ในตัวจังหวัดอุดรมีชัยนะครับ
เขาลูกที่เห็นทางนู้นเหรอคะ
อุดรมีชัยเราเสียไป3จังหวัด
ที่ทำการเขตอยู่ไหน
จริง
ข้างหลังอ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ผมดูแบบที่เก่าเป็นของเรา
ไม่เจรจาสงบศึก
สุดยอดเลยอ่ะ ชอบมากเลย ทำแบบนี้เนาะ ดีจัง ดีจังดีจัง ดีจัง นี่ไป ตอนนี้คน
พี่ดาวรุ่งกระโดดลงเลย
ดีนะตากล้องผู้ชายมา ต้องรักษาทั้งกล้องและรักษาทั้งขาตัวเอง
พี่เซสฝากบอกมาครับผมว่าทำไงก็ได้ไม่ให้พี่แบ็คกลับด้วยครับ ยังไม่หลงนะ เราหลงนี่คือหลงลืมเลยใช่ไหม คือ ตอนแรกเขาก็หลอกให้มาครับให้มาทางดีๆครับแต่ตอนนี้ท่านดูครับ สู้
ดอกมันจะออกกลิ่นช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าไม่ ดอกกันเกลา
ก็ไม้เนื้อทนเหมือนกันไม้แข็งเหมือนกัน
ครับไม้มงคล
ไม้มงคล
ไม้มงคล9ชนิด มีกันเกลาด้วย มีพยุงไม้สักกันเกลา
ไม้สักไม้พยุง ทางภาคเหนือ
ก็ต้องขออนุญาต
เอาเหรอขออนุญาต
ถึงเราจะปลูกเราก็ต้องขออนุญาต
อ๋อ
มันร้องมารักสียาม
จะไปรู้ว่า
รู้
ระหว่างสองทีมนี้ผมเชียร์ทีมไหนดีครับเดี๋ยว
เอา
ผมเชียร์ทีมนี้เสร็จก่อนเพื่อนแน่นอนทีมนี้อาจจะเสร็จช้าก็ได้
ไป ก่อน อ้าวหันหน้าเข้าหากันเริ่ม
เริ่มเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้
กุ้งหอยปูปลาปลาหมึก ย้ายกัน
สุดยอดตัวที่มันมีหนวดเนี่ยมีเหนียงตรงเนี้ยสงสัยปลานี่แหละแม่จะชอบแล้วพ่อก็ชอบกินด้วยแม่บอกว่าเอองั้นฝากซื้อปลาตะเพียนมาด้วย บอกว่าฝากซื้อปลาตะเพียนมาด้วยทีนี้ไม่มีตังค์เลยไปขอยืมพี่จอยพี่จอยอยากซื้อปลาอะไรดีผมพอดีผมเลือกมาหมดแล้วผมไม่ถูกใจ
ก็พี่จริงๆแล้วพี่ก็เดินหาแล้วก็เห็นปลา
ครับ
ที่นี่มันจะมีปลาไอ้นั้นเยอะนะ
อันไหน
ปลาปักเป้า
ปลาปากเป้าก็มีครับผม
ใช่ พอเดินเดินไปอีกทีเอ้า เอ๊ะปลาอะไรเนาะคล้ายๆไอ้ปลาขอนะ
ปลาขอใช่ไหม
เออปลาขอ เสร็จปุ๊บพอเดินอีกทีเจอปลาดุก
ไปแล้วไปแล้ว
นั่งรออยู่นั่งรออยู่นั่งรอ
ที่ตรงข้ามกันเป๊ะเลย
ใช่ไหมคะ วางไว้บน
เอาจับข้างบนเหรอ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
มือขวาจับมือขวานะ
เอามันต้อง ค่ะจะให้ถอดเป็นปมปริศนานะพี่หนุ่ม
เอาขวาจับขวาก่อน
ขวากับ
ใต้เข่าก็ได้ใต้อะไรก็ได้ทำอะไรก็ทำ
เอามือข้างล่างเนี่ยมาก่อน
อ้าว
สองคนรอด
พระเจ้าขอพรจากเทวดา ทำท่าขอเงินขอทองจากเทวดา สูงๆสวยๆครับสวยๆด้วยสวยๆนี่สวยมากเลยแต่รูปบอลโบตูมเอามาไว้ที่หน้าอกครับ มาวางไว้ที่หน้าอกเจอหน้ากันกล่าวคำว่า สวัสดีครับเห็นบัดดี้กันยังครับ เริ่ม 2 นาทีเท่านั้น เอตลังมานาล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 า เชิญเชิญเชิญมาร่วมงานกับเรา เหลือ1 นาที เหลือเวลาอีกครึ่งนาที เหลือเวลาอีกครึ่งนาที อาจารย์ฝนว่าไงอาจารย์ฝน
เราก็จำไม่ได้ เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยว
ข้าวขาหมู440 แดงข้าวหมูแดง 530
ไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัดคนที่ ผมยาว
และโดยปกติแล้ว คนเราในหนึ่งวันไม่ควรที่จะทานน้ำตาลเกินเท่าไหร่คะ เงียบ <laughs> 6 ช้อนชาค่ะ น้ำมันไม่เกิน 6 ช้อนชา 6 6 1 แล้วก็เกลือไม่เกิน 1 ช้อนชา เนาะ
แล้วก็เรื่องอาหารเนาะวันนี้ก็รู้แล้วว่าจะต้องกินยังไง นะคะอาหารอะไรที่มันแคลอรี่เยอะตอนจากตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะเราก็เรียนมาเหมือนกันนะคะฟังมาเหมือนกันแต่มันไม่รู้แต่พอมาได้เรียนแล้วพอเรียนเรียนซ้ำไปซ้ำมาแล้วมันจะเกิดการเรียนรู้แล้วว่าอันไหนเยอะอันไหนน้อยอย่างน้อยก็จำได้แล้วว่าโออิชินี่มัน10 บาทใช่ไหมน้ำตาล10 กว่าก็เป็นอะไรที่จะหลีกเลี่ยงเนาะ20 บาทเราได้น้ำเปล่าตั้ง3 ขวดเนาะพี่เนาะ7 บาทอะไรอย่างเงี้ย5 บาทบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะสู้ซื้ออันนี้ดีกว่านะคะหรือแม้แต่ยาคูหรือนมเปรี้ยวอะไรนี้ก็ค่อนข้างเยอะแคลอรี่วันนี้ทุกคนได้เท่ากันใช่ไหมคะข้าวกล่องหนึ่งมีนมมีอะไรเท่ากันหมดเลยแต่ว่าขึ้นอยู่ว่ากินหมดไหม ใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องได้รับเท่ากันทุกคนขึ้นอยู่กับว่าเราทานหมดครึ่งจานหรือทานแต่เนื้อหรือทานข้าวหรือทานแต่ผักนะคะก็ดูตามสภาพกันไปละกันสำหรับวันนี้ก็คิดว่าคงได้อะไรกลับไปบ้างนะคะโดยเฉพาะที่ลด 5% เราถือว่าคุณเป็นสุดยอดที่เราเอาคุณมาถึงนี่นะคะ